ครับผมสวัสดีครับ นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาเจอกับคุณครูในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับในส่วนของ อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งนะครับในเรื่องของระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับโรงเรียนบ้านสระนางมโนรานะครับสอนจัดทำโดยคุณครูพิทักษ์นุ่นแก้วนะครับ ครับผมในเรื่องของ ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนะครับมีการปฏิบัติตนเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานได้ปกติ นะครับตัวชี้วัดพ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับป สี่ทับสาม อธิบายวิธีดูแลกล้ามเนื้อกระดูกและข้อให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ นะครับจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการปฏิบัติเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติ สอง อธิบายกายบริหารเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ปกติสาม เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนเพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้เป็นปกติ นะครับนักเรียนสามารถดูแลกล้ามเนื้อ สามารถทำกิจกรรม ทำงานได้เป็นปกติอย่างไรได้บ้างนะครับอ่ะมาดูการปฏิบัติเพื่อให้กล้ามเนื้อ ทำงานได้ตามปกตินะครับประกอบด้วยปัจจัยหลักสามอย่างนะครับก็คือหนึ่งอาหารการออกกำลังกายการใช้กล้ามเนื้อ นะครับทั้งสามตัวเลย นะครับหนึ่งอาหารรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเน้นอาหารประเภทโปรตีนนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเรานั่นเอง นะครับสองออกกำลังกายออกกำลังกายสม่ำเสมอออกกำลังกายด้วยวิธีที่เหมาะสมกับตนเองนะครับก็คือเหมาะสมกับวัยนั่นเอง นะครับสามการใช้กล้ามเนื้อ ใช้กล้ามเนื้ออย่างถูกวิธี ใช้ไม่ใช้กล้ามเนื้อทำงานหนักมากจนเกินไป ไม่เหวี่ยงแขนหรือดึงแขนแรงๆนะครับก็คือหลักของการใช้กล้ามเนื้อและก็มีข้อห้ามด้วยนะครับ นักเรียนมีการยืดหยุ่นกล้ามเนื้อก่อนและหลังออกกำลังกายหรือไม่ก็คือพูดง่ายๆว่าการ warm down การ cool down นั่นเองนะครับ ยืดเหยียดไม่ยืดเหยียดนะครับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆนะครับก็คือไล่ตั้งแต่ศีรษะจนถึงข้อเท้าได้เลย นะครับยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนของลำคอลำคอทั้งสองข้างนะครับก็คือการหมุนคอไปด้านข้างใช้ทักษะในการค้างไว้ประมาณสิบวินาที นะครับสองการเอียงคอไปด้านข้างเหมือนกันได้ทั้งซ้ายและขวา นะครับถ้ายืดเหยียดของลำคอ สาม <coughs> ยืดเหยียดลำคอด้านหน้าและด้านหลังก็คือการก้มหน้าแล้วก็เงยหลังค้างไว้ท่าละประมาณสิบนาทีสิบวินาทีนะครับต่อไปส่วนของแขนบ้างท่าที่หนึ่ง ยืดเหยียดแขนด้านหน้านะครับก็คือตามภาพที่คุณครูกำหนดให้เลยนะครับนั่นคือภาพที่หนึ่งยืดเหยียดแขนนะครับส อง การยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่อนแขนส่วนกลาง นะครับก็คือมือประสานกันแล้วก็ยืดแขนไปด้านหน้า นะครับตามภาพเลยครับ สาม การยืดเหยียดแขนกล้ามเนื้อนะครับท่าที่สามก็คือท่อนแขนด้านบนนะครับก็คือไขว้อยู่ด้านหลัง นะครับก็คืองอข้อศอกแล้วก็พับแล้วก็อีกด้านล่างหนึ่งก็ใช้ฝ่ามือมาประกบกันนะครับเพื่อเป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อท่อนแขนด้านบนนะครับต่อไป ถัดลงมาจากคอแล้ว แขนแล้วต่อไปในส่วนของตัวที่สามก็คือตัวของกล้ามเนื้อขานะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาด้านหน้านะครับก็พับแล้วก็เราจับบริเวณข้อเท้าหรือปลายเท้าเข้าหาส่วนของสะโพก นะครับต่อไปยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณสะโพกบ้างนะครับก็คือนั่งที่เก้าอี้ก็ได้ นะครับก็ยกขาอีกข้างหนึ่ง นะครับมาตั้งบนขาที่เราวางลงนะครับเรานั่งบนเก้าอี้นะครับมันจะเราจะกำหนดท่าละประมาณสิบวินาทีนะครับต่อไปถ้ายืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนของขา ยืดเหยียดกล้ามเนื้อน่องนะครับก็ตามภาพเลย นั่งแล้วก็ใช้ขาข้างนึงเนี่ย มาเป็นใช้คำว่าสี่สิบห้าองศา นะครับมันก็จะได้ตามภาพแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับบริเวณส่วนของสะเอว นะครับเพื่อเป็นการยืดเหยียดส่วนของน่องนะครับตัวของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก็คือสรุปได้ว่าหนึ่งมีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในส่วนของโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ นะครับก็คือถ้าได้ทั้งห้าหมู่มันจะดีมากสองก็คือการออกกำลังกาย นะครับการออกกำลังกายการทำกิจกรรมนะครับเพื่อให้ส่วนของกล้ามเนื้อทำงานได้เป็นปกติ นะครับสามการใช้กล้ามเนื้อ ก็คือในกรณีหลีกเลี่ยงก็คือเหมือนกับการยกของหนักจนเกินไปเราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับหรือใช้เครื่องทุ่นแรงก็ได้นะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเนี่ยทำงานเป็นปกตินะครับที่เขาบอกว่าการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นก็คือจริงนะครับถ้าเกิดว่าเรามีอาการบาดเจ็บเราก็ควรมีการบำบัดหรือการไปพบแพทย์นะครับดังนั้นในส่วนของการสรุปได้ดังนี้นะครับคำชี้แจงนะครับให้นักเรียนเนี่ยเขียนถึงประโยชน์การยืดเหยียดกล้ามเนื้อมาอย่างน้อยห้าข้อลงในสมุด นะครับประโยชน์ก็คือเราได้อะไรบ้างจากการทำกิจกรรมนั้นนะครับได้อะไรได้หนึ่งอาจจะได้ความแข็งแรง อ่าก็คือสองอาจจะได้สัดส่วนและสามอาจจะได้ในส่วนของการควบคุมอาหารนะครับเพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาหารหมู่ใดให้ประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้คุณครูข้อขอสรุปและก็มีกิจกรรมให้นักเรียนเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ